16อะไอ้เหี้ย
ไอ้ตีกับไอ้โรเบิร์ตอะน่าจะโดนหนักอะโดนไล่จับจนหัวลากเลยไอ้สัตว์
ตู้อะแต่ตู้
ก็แกเปลี่ยน
ลองโดนยิงระวังโดนยิงระวังโดนยิง เสียเวลาไอ้สัตว์
ซ้ายมือพวกมันนั่นนะ
เสียเวลาเสียเวลา รอไปไกลๆก่อนดีกว่า
พี่ตีดูก่อนติดสถานการณ์ดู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 ตึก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 หลัง ไอ้เหี้ย
ผมไม่รู้มั้งไอ้เหี้ย
ดูดิยืนกันเป็นญาติเลยดูดิดูดูดูเอากล้อง
ไม่ใช่พวกนี้นี่ VIP เหี้ยเลยเนี่ย
อ๋อตัวดำเลยกูบอกให้พี่ นี่พอแม่งก็ยืนเลย ขอบสนาม
หมอรอดชุบแล้วอ่ะก็ต่อฝัก
พีเกินไอ้สัตว์
ไม่บอกหมอตำรวจไปใส่สูทขาวเลยก็ได้เข้าแก๊งไปเลย
วิ่งไปวิ่งไปไอ้เหี้ยวิ่งไปไอ้เหี้ยนี่ละ ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวกูยิงปืนในปั๊มยิงได้ระเบิด
มันวิ่งกลับบ้านเหนือปะวะมึงดูดิเซิร์ฟวิ่งกลับบ้านเหนือปะวะ
เออชัวร์ชัวร์แล้วคือเราขยับหมอมันก็ขยับตามเราด้วยโคตรปั่น
เฮ้ยหลุด เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย save ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เซ็ง เพลงนี้ไหมเปิดเพลงนี้กันไหม เออฮึ โอ้ ยา โอ้ยา กูมันรันแต่ซอน รู้มันรันตลอดแต่ตอนนี้ก็จะบีไม่ชอบไม่ก็บอกใจ
ตอนนี้พวกกูไม่โคตรจะใช้บอกกูไล่โตมาในการจะคิดแบบเรียนที่ติดพวกไม่ต้อง
รู้ว่าสู้ไม่ได้ให้มึง get away สิ่งที่ฟันไว้พวกมึงโดนกูเบลงให้พวกมึงจำไว้เรามันคนละเกรดบอกกูได้เปอร์ for real ไอ้พวกเด็กกระจอกโดนกู kill กูลงมึงได้ในมาเดียว fuck stupid อย่ามาเกลียมึงขอกูบุญชูทำมากวนตีระวังกระบาลมีรู Holy son พวกกูไม่คนฟูกูจานชุดเต็มให้พวกมึง
แม่งเอากันแล้วเหรอวะ มันอยู่ไหนกันอ่ะ พวกมันอยู่ไหนกันอ่ะ พวกมันอยู่ไหนกัน
ขึ้นไปบนตึกแล้วลุง
บนตึกโรงพยาบาลครับ
โอ้โหไอสัตว์
ข้างบนนี้ก็ขึ้นได้เนี่ยไม่มีใครดัก
เอาวะล่ะ
เอา ถ้าเล่น
ก็จะยิงกันเดี๋ยวพี่จะยิงเราตกแล้ว
ก็เหี้ยมันไม่อยู่ ลง
มันเล่นบนตึกแทนแล้วเหรอไอสัตว์
ยิง ยิงดีเร็ว
ระวังโดนยิงนะ
โดนยิงไปทางนู้นไปทางนู้นได้ไปทางนู้นได้
ฝั่งนู้นไม่โดน มันเป็นบันไดธรรมดานี่ไปขึ้นฝั่งนู้น
ไป
ฝั่งนู้น
เป็นบันไดวน
หลังด้วยนะไอ้เหี้ย
ก้อนหนึ่งก้อนคอหนึ่ง
เบอร์กูเบอร์กูเบอร์แทงดำ
เหี้ยเลย
เชื่อมันจะไม่ออกจากเมืองเลยเหรอวะไอ้พวกเกียเนี้ย
มันไม่มีรถไงลุง
นี่ฝึกมา100 กว่าปี ฝึกมา100 กว่าปีเว้ยมึง
มาไปเล่นเลยมาไปเล่นเลยหลบปืนด้วยหลบปืนด้วยหลบปืนปืนยิงปืน
โอ้โห
ปืนยิงปืนดิ
ทำไมตำรวจ
มาทำไมวะใครที่
มาอะไรอ่ะ
สวยพี่รถ
รู้จักไม้พิฆาตปะ
บวกเลยอ่ะบวกเลยแต่ไม่ได้
นี่รับเพื่อนเราไปอยู่ได้ไงวะน่ะ
เอาศพทิ้งลงไปก็ได้นะ
โดนลงไปไฟเลย
พี่เต๋ยพี่เต๋ยพี่เต๋ยโดนไปแล้ว
เย็ดเย็ด ไออยากเล่นแผนคิวอื่นว่ะคิว UAT อะไรเงี้ย
จานลบจานลบชุบจานหน่อยชุบจานหน่อย
เฮ้ยครบหน่อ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 ยเฮ้ย ดูเพื่อนอยู่ครบหน่อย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 เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเร็วเร็วกว่า
เพื่อนอะไรวะ
จริงตำรวจ
ไอจุกยืนเฉยครับลุงไอจุกยืนเฉยไอจุกยืนเฉยให้แทงลุงแล้วผมโดนพี่เคผมโดนพี่เด
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจ
มาไว ตำรวจมาไวสุด
ลุงผมไม่ได้ฟ้องไอจุกยืนได้แทงครับไอจุกโง่ยืนได้แทงครับลุง
ตั้งนาน
ไอ้จุกโง่ยืนได้แทงครับ
มาไวเกิน
เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วยครับ
ไอ้โล
ไอ้จุกหลับได้จุกลุงไอ้จุกแคสไอ้จุกแคส
ยังไม่ตาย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 ปืนโคตรนานเลยวะ
ยังไม่มีทันมีใครตาย
อะไรวะไอ้จุกโดนจับเลยวะ
มาข้างล่าง
แต่ชุบไอ้กลัวมัน
สภาพ
เฮ้ยเราไปนอนกันดีกว่าเราปล่อยให้ตำรวจเขาอยู่กันอย่างสบายดีกว่าไอ้เหี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ
นอนกันดีกว่าไป
ไปไล่ยาก็ได้ครับ
เทรนนิ่งกันดีกว่า
ไปเราไป training กันดีกว่าไอ้เหี้ย
ด้วยโอ้โห
ไปเล่นเกมวาดรูปดีกว่าไอ้สัตว์ไปปล่อยตำรวจไปปล่อยตำรวจเขาแบบอย่างอยู่สนุก
อันนี้เปใครเปเพื่อนเหรอครับ
ปล่อยเปหน่อยปล่อยเปหน่อยคนนั้นน่ะปล่อยเปหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยปล่อย
กลัวเหนื่อยเวลาออกไปเถอะไอ้เหี้ยถ้ากลัวไล่เคสอุ้มเหนื่อยอะเราออกไปซะไอ้สัส
ไป
แบบมึงขับแบบนี้เลยอ่ะตำรวจเวอร์เกินหรอ
ไปบ้านดีกว่าไปบ้านพวกเรามา โอ้ยังไม่ได้ตีกันเลยเฮียมาห้ามแล้ว ต่อให้ตีไปก็ไม่ได้อุ้มเหมือนเดิมเลยอะ ให้ตีกันแบบสนุกสนุกมันๆก็ได้เฮียอะไรก็ไม่รู้ เฮียทั้งมงทั้งหมอเฮียติดตามกันเป็นเห็ดเลยสัตว์ไม่ใช่แค่ตำรวจอะ
ลุงครับ
ว่า
ผมโดนชุบแล้วเกิดเนี่ยครับโดนเกิดนี่เรื่อยๆเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันก็ออกเข้าใหม่อ่ะ
ครับ
ลุงขอโทษครับ
อะไรวะ
ที่ตอนรีตอมอวะ
ผมปิดเปิดประตูไง <laughs> ลุงเข้าไม่ได้ครับ
ไปทำอะไรอย่างอื่นกันดีกว่าเฮียเบื่อว่ะ ก็น่าเบื่ออะ
มาแล้วแต่ตัว
ไอ้ตำรวจมาวงมาไวไม่ว่าหรอกไอ้เหี้ยกำลังจะเอาไม้หวนเลยมาแล้วแม่งสะกดรอยตามมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยไอ้เหี้ยกับหมอด้วย มากันเป็นแถวเลย เอาง่ายๆต่อให้มึงออกมาจากโรงพยาบาลแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเห็นรถแบบตามกันไปเยอะๆแบบนั้นอ่ะยังไงมันก็สะกดรอยตามอยู่ดี สะกดรอยตามมาเรื่อยๆอยู่ดีครับ
ไม่ร้อนพี่ไม่ร้อน
มันมีทั้งเน็กทงเน็กไทมันมีทุกอย่าง
ไอ้ตีไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าปะเหี้ยเบื่อแล้วนะ
เปื่อยครับ
ไปไหม
วันนี้เปื่อย
ได้หมดครับลุง
ไปวาดรูปกันดีกว่าไอ้เหี้ยไปปะ
ได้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 
เหี้ยโคตรเบื่อเลยโดนสะกดรอยตามแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เออ นี่จริง
แค่โพสต์รอเลเบลแค่เนี้ยไอ้เหี้ยตำรวจก็มาแล้วไอ้สัตว์
แต่เมื่อกี้ตามติดชีวิตจริงยิงพอลงจากรถตำรวจดิ่งเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยังไม่มีคนตายเลย
ยังไม่ทันเริ่มตีเลยเมื่อกี้มันขึ้นถึงมันครึ่งบันไดอยู่เลย
ตำรวจถึงก่อนเพื่อนเรา
ถึงข้างบนก่อนเราอีก
ใช่ใช่เออจริง
ผมยังงงเลยตีมันถึงลูกซองอยู่ข้างๆ
เออจริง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 
ไอ้ที่แยกกันขึ้นบันไดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยตำรวจเอาง่ายว่าตำรวจขึ้นก่อนเราอ่ะไอ้สัตว์
ใช่ถึงก่อนนะมันยิงลูกซอง
ไปข้างบนปุ๊บเอ้าทำไมมีแต่ตำรวจวะเพื่อนกูหายไปไหน
ข้างๆ
เพื่อนกูยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
เออโคตรฮา
มึงไม่รวมไฟมาไฟด้วยเลยวะไอ้เหี้ยมาเร็วขนาดเนี้ย
เออ
ตำรวจทำแก๊ง
กฎใหม่เด้งขึ้นมาแก๊งตีกันอยู่ตำรวจสามารถร่วมแจมไฟได้ต้องเคลียร์ทั้งสองแก๊งให้หมดแล้วก็
ตำรวจแม่ง30ไม่ไหวหรอกไม่ไหวมันหรอก
งั้นจะโจรบวกตำรวจดีกว่าไหมพี่
ไม่เว้ยมันจริง ๆ แล้วมันไม่มีใครมาว่าจะเคสเร็วหรือว่าอะไรมันมาเร็วมันก็ดีแต่กลับกลายเป็นว่าสะกดรอยตามเลยต่อให้เราไปเลเบลยังไงมันก็สะกดรอยตามมาอยู่ดีไอ้เหี้ย ตำรวจ
มาพอถามก็โอ๊ย เก็บของ
อุ้ย
บอกเข้าใจ
ขับผ่านมาพอดี
กูเข้าใจเว้ยไม่อยากให้เกิดเคสอันเนี้ยเข้าใจแต่ว่าในสิ่งที่มึงทำคือมึงสะกดรอยตามเว้ย
ใช่ ถูกจริง ต้อง ตอนเนี้ยไอ้จุกอะตายแล้วไอ้เหี้ยลืมไปรับ ไอ้จุกมันอยู่ไปกับดีจี
มันเงียบเลย
เดี๋ยวมันส่งจีไปแล้ว
โชคดีแล้วกัน
ไม่มีใครว่าหรอกมาเร็วอ่ะมันก็ดีครับแต่แค่ว่า สิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะคือเขามาแล้วเหมือนแบบ เขาไม่ให้เราเล่นเลยอ่ะนึกภาพออกไหมครับ เหมือนแบบ ไปไหนปุ๊บก็มาแล้วยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไร
เวอร์ชันไหน
ครับ น่าจะปล่อยให้เล่นก่อนไม่ต้องอุ้มก็ดีเหมือนเสาร์อาทิตย์อ่ะเหมือนตอนที่เราตีกัน3แก๊งอ่ะอันนั้นตำรวจปล่อยให้เล่นนะตีกัน3แก๊งอ่ะอันนั้นคือปล่อยให้เล่นเลย ปล่อยแบบว่าตำรวจไม่ลงมารอตีกันเสร็จก่อนแล้วตำรวจค่อยมาจับอันนั้นคือตำรวจปล่อยให้เล่นเว้ยกลับกลายเป็นว่าเมืองเราคือแม่งไม่ใช่ปล่อยให้เล่นละมันไม่ใช่เมืองแบบ ตำรวจหย่อนตำรวจแบบเบาได้เบาอะไรประมาณเนี้ย เข้มมันก็ดีครับเข้มมันก็ดีแต่บางทีมันก็ต้องมีคอนเทนต์อะไรสักนิดนึงตำรวจก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าเออเฮียมึงตีกันจบไปมึงไม่อุ้มกันแน่นอนเพราะว่ารถมึงอยู่ข้างล่างมึงตีกันข้างบนอะไรประมาณนี้เขาควรมองสถานการณ์ออกอยู่แล้ว
ลุงบอกอยู่ว่ามึง
ไอ้ที่มึงวิ่งไปป่าดคอยถ่ายดิเฮียพูดไม่หยุดเลย
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเผื่อมันมาเฮียยา
ตอนนี้เท่ากับเราทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าโดนตามจี้ตลอดไม่ว่าหมอไม่ว่าตำรวจเราก็โดนตามตลอดเลย บัดบัดดีจี
หาเนื้อกิน
วันนี้ผมก็อยากวาดรูป
ลาบกงลาบก้อยอะไรเงี้ย
นั่นคือเลนการเดินจากเดินก็เป็นจาก
บทไหนนะ
เดี๋ยวดูก่อน
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ
พักก่อนพักสมองก่อนแป๊บนึงนั่งพักก่อน
อันนี้โจหน่วยปะเนี่ยพี่
โจนัว
ล่าเสาร์อาทิตย์ล่าผีอะเด็กเฮียมึงเคยเห็นผีปะล่ะ ถ้าผมไปตีเศษตังค์อะเดี๋ยวมันออกมาแน่นอนเว้ย ขอเศษตังค์ขอค่าเอ้ยโทรไปหาเศษตังค์ขอทุบกระบาลมึงเด็ไอ้เหี้ยแต่เสาร์อาทิตย์ก็ออกมา ต้องไปทุบไปเศษตังค์อะ
ทำไมบ้านเราไม่เอาไอ้นี่มา ที่โฆษณามันมีบอก
เพลงนี้ดีบางมันเฮียบางมันเฮี
ดามดาไงกูมากับแก๊ง ฟังมันโคตรเลียว
สับจี
นะสิจะไม่ได้แซงฟิลอะไรกับบอส ตอนที่ตากูแดง
แต่เราเข้าใจตำรวจครับไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจเราเข้าใจตำรวจเหนื่อยครับตีมา3 เดือนแล้วเรายังมีหยุดพักอันนี้ผมเข้าใจเว้ย
ใช่เหรอ
แต่แค่ว่ามันแค่อย่างเดียวคือมันตามติดจนมากเกินไปครับตามติดจนเราไม่ได้ทำอะไรไปเลยอ่ะ
ศิลปินต้นดอยอ่ะ
อันนี้ผมเข้าใจตำรวจเหนื่อยตำรวจไม่อยากให้เกิดเคสเราเข้าใจแต่แค่ว่า
ไอ้ไทยไปเปิดเพลงคลายสมองหน่อยดิ
นั่นแหละประมาณนั้นอะ
เปิดตอนทีวีอ่ะกูเปิดเป็นไอ้ไทยเปิดเป็น
ตามจนแบบไม่ต้องไปไล่จับขายยงขายยาแล้วตอนเนี้ย ขยับตูดก็มาแล้ว ขอเล่นบ้าง
ได้มูโยด
เออขอเล่นบ้างได้ไหม ตำรวจครับขอเล่นบ้างได้ไหม ขอเล่นบ้างได้ไหม คุณตำรวจครับ และขอเล่นบ้างได้ไหม อุ้มสักเคสหนึ่งก็ได้ไหม คุณตำรวจก็จะได้เล่นไงมุ้ย ตำรวจไม่เบื่อเหรอมุ้ย
ใครเปิดอะไรอีกอะ
อะไรของเปิด
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่ไหวเฮียอะไรวะไอ้สัตว์
ไม่เกินไปอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะ
เดินไปป้า
เดินไปป้าพี่อ่ะ
เคยฝันนะ
ไอ้
ใครทำพี่
จำมันจะไหมเนาะไม่ไหนไม่เหี้ยอะไร
เฮ้ยพี่เป็นไรหนูขอโทษ ใจนั้นจนจำรัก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 
รักรัวซะด้วยนะสไป ไอ้เหี้ยนักข่าวเรายังไม่เร็วเท่าตำรวจ
เออจริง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 
เฉยอะไรสัตว์ไอ้เฉยอะไรอ่ะ
ไปจังหวะนี้แหละ จะโอ้
ให้เรามานั่งคุยกันดีกว่าไว้
ได้ครับ
นั่งคุยกันในริมน้ำ
นั่งชิวอยู่ริม
มันไม่ใช่ตูดกูมันไม่มีของหรอก
นั่งคุยกันริมน้ำ
นั่งเท่ไงนั่งชิวๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยพักบ้างไอ้สัตว์
ตอนนี้เป็นที่นั่งพอดีเลย
ลุงร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวผม
กลัวเดี๋ยวที่ตกน้ำไม่กลัว
เย็นพี่เย็นเย็นเย็นอะไรเย็น
เฮ้ยเต๋เต๋เต๋
ว่าไง
หัวมึงเท่ดีอ่ะ
ไม่จะพูดแล้ว
ขอแป๊บนึงนะพี่ไม่ไหว
มาตั้ง2-3 ปีแล้วเพิ่งมาบอก
ไอ้เต๋
ขอแป๊บนึงนะพี่ไม่ไหวละ
ถามจริงเด้เมื่อก่อนมึงอ่ะเกลียดกูมากปะเอาจริงอ่ะ
จำได้
เรามานั่งคุยเรื่องเก่าๆดีกว่าเมื่อก่อนเดี๋ยวมึงเกลียดกูมากปะ
เฮ้ยอย่าฉี่ลงนี่ดิ
เอายอมรับเหมือนกันนะแต่ก่อนกูโคตรเกลียดมึงเลยนะรู้ปะ
ก็เกลียดลุงไม่ต่างกันหรอก
จริง
ผมเกลียดเขาไส้เกลียด
แต่ตอนเอาคอนทุบหัวผมในนู่นน่ะ
ตั้งแต่เขาขังผมแล้ว
เกลียดทุกคนอ่ะ
ใช่
ผมก็เกลียดเหมือนกันเหม็นขี้หน้าด้วยเสียตี
เหม็นขี้หน้าแค่ได้ยินก็แบบเหม็นล่า
ผมมัน
ไม่อยากเห็นขี้หน้าแบบเขียวๆมากูอยากจะแบบหลับตาเลยอะ
เข้าใจแล้วที่เกลียดให้อิจฉา
ต้องพูดถึงสมัยแรกที่แกเป็นแบบอาเซีย
เมื่อก่อนพอมีไม้นะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงคุกเข่าดิเอ้ยได้ ไอ้พวกนี้เหมือนโดนกดขี่อ่ะแล้วแบบศักดิ์ศรีถูกลดทอนอ่ะไอ้พวกนี้ได้
กูขับรถเปิดประทุนอ่ะแม่งเอาไม้กอล์ฟมาทุบหัวกูบนรถอ่ะ
อาวุธโคตรแหล่เนาะอาวุธโคตรแหล่เนาะอยู่กันอ่ะ
ยากจัดไม้กอล์ฟอันเดียวคือเกิดเลยอ่ะ
แหล่เหี้ย
ไปสั่งใครคุกเข่าก็ได้อ่ะไอ้เหี้ย
มีไม้กอล์ฟเหมือนกูมี M16 อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ตีกับไอ้โรเบิร์ตอ่ะน่าจะโดนหนักอ่ะโดนไล่จับจนหัวลากเลยไอ้สัตว์
ตู้อ่ะจะตู้
ก็แกเปลี่ยนชื่อเพราะหนีคดีไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยกัญชา
อยู่ตอนนั้น
ว่าให้โรเบิร์ตเอารถไอ้300 โลไอ้รถ100 โลอ่ะไปขนกัญชาในจุดนั้นไอ้เหี้ยปลอมตัวทำภารกิจก็อย่างดีอ่ะตำรวจมา
ถูกเวลานะ
ตอนนั้นหนีกูย้ายเซิร์ฟหมดอ่ะไอ้เหี้ย ย้ายคนละเซิร์ฟย้ายคนละเซิร์ฟเลย
ไม่อยู่สามเซิร์ฟกูไปแม่หมดสามเซิร์ฟเซิร์ฟไหนก็ได้ที่มีคนชื่อเนี้ยไอ้เหี้ยกูจะขนยางกันรวยกันขัดล่ามอยู่นั่นแหละ
ไอ้บ้านอยู่ตรงใกล้สอนอกูจำได้เลยไอ้เหี้ยหลังนึงอ่ะไอ้สัตว์ไอ้อพาร์ตเมนต์อ่ะไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนมีบ้านก็คือรวยอ่ะ
ไม่มันมีบ้านหลังนึงไอ้เหี้ยกูจำได้ตอนที่มึงอยู่กับไอ้เฉินได้ไอ้สัตว์ที่เข้าอยู่กับไอ้เฉินได้ไอ้เหี้ย
พี่น้องแก๊งซาลาเปาเหรอ แก๊งซาลาเปา
ทอม
ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเสียงยิบหายเลยตำรวจไอ้สัตว์ ไม่จะตามเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์มึงถ่ายรูปอยู่นี้ที่มันจะมาไหมเหี้ย
ไอ้สมขามันแข็งแรงจังวะ
นั่งลมนั่งลมเก้าอี้ลมเก้าอี้ลม
แข็งแรงก็ได้
ขามาดีอ่ะ
แก๊งซาลาเปาโคตรคุ้นเลย
แก๊งซาลาเปาไงไอ้ตี
ผมก็เกลียดตีเอาขังผม
ไม่กูจำเหตุการณ์หนึ่งได้เว้ยไอ้เหี้ย ตอนนั้นกูไปกับไอ้นวยมั้ง ไก่หรือไม่เซิร์ฟว่ากูไปกับไอ้นวยใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูเจออะไรวะแจ็คเดอะริปเปอร์ป่ะวะ ขี่มอไซค์อยู่ตอนมันคืออะไรวะตอนมันคืออะไรวะ
โจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยแจ็คเดอะริปเปอร์กูเจอกูขับรถไปไอ้เหี้ยแจ็คเดอะริปเปอร์จะมาหาเรื่องกูกับไอ้ด้วยไอ้สัตว์จี๊ดอะไอ้เหี้ยตอนนั้นอะ
ตอนนั้นผู้มีอาวุธกันไง
ตอนนั้นจี๊ดอะเจอกูกับไอ้ด้วยไอ้เหี้ยหน้าซิดอะไอ้สัตว์แจ็คเดอะริปเปอร์
ไอ้หนุ่มซิกมีมีด
ปลาฉลามปลาฉลาม
โอ้ยแม่ก๊อฟไอ้เหี้ยมีของกันน้อยๆแล้วอยากเป็นตะข่าไงก็ตะขับ
ไปเจอกูกับไอ้ด้วยแม่งจอดลูไอ้ลูกังวานลูกังวานจำชื่อได้แล้ว เจอกูไก่เดินลงมาถามว่านี่ผมเองนะตอนนั้นแกพูดเลยไอ้สัตว์เด็กจี้อ่ะ
แล้วพวกเดียวกันอ่ะบอกอ่ะ
แล้วพวกเดียวกันอ่ะ แล้วพวกเดียวกันอ่ะ
เรเบล
ไอ้เหี้ยแจ็คเหมือนกันไอ้เหี้ยแจ็คเล่นพนันหมดตัวกระโดดตึกตึกไอ้เหี้ยวันหนึ่งกูเจอแม่งอยู่แต่บนนั้นอะอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยด้านสล็อตอยู่คนเดียวอะไอ้เหี้ยบนไอ้เนี้ยไอ้ข้างบนที่เล่นไพ่อะไอ้สัตว์
ไอ้กระดาษกลางแล้วมันจะมีตึกข้างบนขึ้นไปเล่นเนี่ยลุง
เล่นอยู่งั้นแหละไอ้เหี้ยทั้งวันอะตำรวจเหี้ยอะไรกูไม่ทำงานเลยไอ้สัตว์
ผมจำได้ลุงก็ โดดตึกพาวแจ็คนะ
ช่วงนั้นลุงก็ติดอยู่นะ
ติดงอมเลยสัตว์ตอนนั้นอะ
ติดงอมเลยอะ
ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนอะไอ้แจ็คอะ ไอ้เดี๋ยวไปคุยกับไอ้แจ็คดิแจ็คมันซึมอะไรไม่รู้อะ
แล้วลุงจะนั่งรออะไรอ่ะว่าถาม
รอเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์
มันอยู่เลเบลกันอ่ะเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยโพสอย่างนี้ตำรวจไปรอแล้วมั้ง
ผมยังไม่ทันยุบเพื่อนอะตำรวจมาแล้ว
ไม่มีเกาะเล่นกับมันแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
พี่ตี
ที่ลุงเล่นไม่มีเกาะแล้วเหรอ ถึงที่เลเบลมีแต่ในตัวไม่มีใช่ไหม ว่าไง
จำสมัยขายยาที่ขับไอ้เชสเตอร์แล้วไปลุมขายจุ่มตัวเดียวได้ป่ะแล้วตำรวจจะจับไม่ได้ โคตรป่วนนะนั่นน่ะ
ไปแม่งอุ้มกันไหมไปสู้มันอุ้มกันไหมไป ไปปะ
ได้หมด
ไป
ให้มันอุ้มกันเนี่ย
เออมันอุ้มกันไป
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิวก่อนนะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ